ต่อไปท่านสมชาติ เตชถาวรเจริญเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติ เตชถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดภูเก็ตเขตที่1พรรคประชาชนครับ ขอสไลด์แผ่นที่1ด้วยครับ ท่านประธานครับ ผมพบว่า มีการก่อสร้างอาคารหรือระบบสาธารณูปโภคในจังหวัดภูเก็ตโดยที่ไม่ได้มีการคำนึงถึงความปลอดภัยของคนเดินเท้า หรือไม่มีแนวปิดกั้นระหว่างทางเท้ากับบริเวณก่อสร้าง หรือไม่มีกระทั่งหลังคากันของหล่นใส่ผู้ที่ใช้ทางเท้า หรือแม้กระทั่งมีการยึดพื้นที่ทางเท้าและที่จอดรถบนถนนสาธารณะ ไปใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองในระหว่างที่มีการก่อสร้างครับท่านประธานสไลด์ลงได้เลยครับเหตุที่ทำแบบนี้ได้เพราะอะไรครับก็เพราะว่าเราไม่มีกฎหมายออกมาดูแลในเรื่องเหล่านี้ จะต้องรอให้คนเดินเท้าถูกรถชนจะต้องรอให้คนเดินตกท่อเสียชีวิตไปกี่รายครับหน่วยงานรัฐจึงจะออกมาล้อมคอกในเรื่องนี้ขอสไลด์แผ่นที่2ครับ ภาพนี้มาจากต่างประเทศครับท่านประธานมันคือสิ่งที่ควรจะมีควรจะเป็นครับเหตุที่ต่างประเทศทำได้เพราะอะไรครับก็เพราะว่าเขามีกฎหมายออกมาดูแลประชาชนในเรื่องนี้ผมจึงขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองพิจารณาออกกฎหมายดูแลในเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ ขอสไลด์แผ่นที่3ครับ เรื่องที่2ที่ผมอยากเรียนท่านประธานครับ บริษัทไปรษณีย์ไทยครับท่านประธาน ออกผลิตภัณฑ์ไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลยูโรมีกำหนดเป้าให้พนักงานขายคนละ 1,000 ฉบับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพนักงานในหลายสาขาว่าหากขายไม่ถึงเป้าหัวหน้าจะบังคับให้พนักงานต้องจ่ายเงินซื้อเองโดยเลี่ยงไปใช้คำว่าขอความร่วมมือ ผมมองว่าเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นครับท่านประธานแต่ถ้ามีการบังคับซื้อจริงผมถือว่ารัฐวิสาหกิจแห่งนี้มีประเด็นด้านธรรมาภิบาลและการกำกับดูแลกิจการที่ดีต่อผู้มีส่วนได้เสียการออกผลิตภัณฑ์ไม่ดีขายไม่ได้ผู้บริหารควรรับผิดชอบไม่ใช่โยนไปให้พนักงานทั่วทั้งประเทศร่วมกันรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของผู้บริหารผมจึงขอให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้และทำการซื้อบัตรคืนจากพนักงานด้วยครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ